ยกยางมันกระแทกลงไป ดันยางมันออกมา สับคิ้วลงไปแบบซี้ปั๊บนะครับ ทำการงัดคิ้วกระทะออกมานะครับ สไตล์บ่าวยุงคนทำยางนะครับ แบ่งปันความรู้เทคนิคนะครับ พื้นฐานนะครับ ให้สำหรับชาวร้านยางด้วยกันนะครับ งัดคิ้วมันออกมาปั๊บ ถ้าตัวนี้มันหลุดแล้วปั๊บก็สิทำการงัดเลยนะครับผม งัดข้อจุดลมออกมาเลยนะครับ ย้ำว่าตัวนี้ขอบด้านหลังมันหลุดแล้ว มันก็จะออกง่ายนะครับ งัดออกมาปั๊บแล้วก็ยกขึ้นออกมาเลยนะครับ แบบนี้ก็ได้คือกันนะครับ ไปดูเส้นที่ 2 นะครับ สักชึบลงไป งัดออกมานะครับ งัดคิ้วมันออกมานะครับ เส้นที่ 2 งัด งัด งัดคิ้วมันออกมาคือเก่านะครับ นี่คือเก่า แบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันบ่หลุดนะครับ ด้านหลังมันบ่หลุด เฮ็ดจั่งใดล่ะบ่าวยุง มันบ่หลุด บ่ยาก นี่ก็อีกวิธีหนึ่ง ทำการยกมา ยกกระแทกลงไปแฮงๆ เลยนะครับ นี่ก็อีกวิธีหนึ่งคือกัน มันมีมากมายหลายวิธี เสร็จแล้วปั๊บก็งัดเอายางในออกมานะครับ เอาตบปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค เสร็จแล้วก็ดึงนะครับ ยางออกมาเลยแบบซี้ ไปดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ มันมีมากมายหลายวิธี ให้เบิ่งบรรยากาศหน้างานก่อนนะครับ นี่นะ เปลี่ยนหลายเส้นนะมื้อนี้นะ จักเส้นผมก็จำบ่ได้คือกันนะครับ ดันลม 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 ดันลมลงไป เปิดลมจวดขึ้นมาโลดนะครับ ดันลมออกมา ดันแล้วปั๊บ ด้านหลังมันติดอีกแล้วบ่าวยุง ทางนี้ก็ใส่เป็นอีเตอร์แต่งนะครับ เห็นบ่
ติดออกมาบ่าววุฒิ
ครับ มันมีมากมายหลายวิธี แล้วก็ถีบกระทะออกมา ได้ไปแล้วสามวิธีในวันนี้ นะครับ สาระดีแชร์ออกไปนะครับผม ไปเบิ่งกันต่อนะครับ
ครับ
ประกอบยางนะครับ ไปลุย ประกอบยางเส้นที่ 1 นะครับ เล็งดีๆ ข้อจุดลมนะครับ แหย่เข้าไปในฮูกระทะ กระดกกระทะขึ้นหน่อยหนึ่ง ยกดากขึ้นให้สูงแบบนี้นะครับ ยกยางขึ้นให้สูงแล้วก็จัดระเบียบเรียบร้อยให้ดีนะครับ เหยียบคิ้วกระทะลงไป เหยียบคิ้วกระทะมันลงไป โอเค โอเค เส้นที่ 2 จัดไป แหย่กระทะ แหย่นะครับ คือเก่านะครับ ปั๊บ แล้วก็ยกขึ้นให้สูง แล้วก็จัดระเบียบเรียบร้อยให้ดี หลักการคือกันเบิดนะครับ ในการเฮ็ดการทำนะครับ วนลูปคือเก่าๆ นะครับ ระวังมือเจ้าของนำนะครับ หรือจะเอาเหล็กยางมาแหย่ๆ ก็ได้นะครับ ถ้ามันอยู่ใกล้นะ เรียบร้อย ใส่คิ้วแล้วเข้าไป เหยียบคือเก่าอีกแล้วนะครับ บ่ยากนะครับ 825 16 นี่นะครับ ของถนัด แหย่อีกแล้วนะครับ นี่เส้นที่ 3 นะครับ เส้นที่ 3 ประกอบให้เบิ่ง ถีบไปไป เห็นบ่ มันก็มีอีกมากมายหลายวิธีนะครับ พยายามใส่ให้มันหลากหลาย เฮาก็สิได้ความรู้ใหม่ๆ ได้เทคนิคใหม่ๆ เกิบแดงๆ นี่เหยียบลงไปโลดนะครับ เห็นไหม ดูจบทำเป็นแน่นอนนะครับ ดูคลิปจบนี่ทำเป็นแน่นอนนะ ผมว่าก็เฮ็ด เกือบเฮ็ดเป็นน่ะ มาดูเส้นที่ 4 กันบ้างนะครับผม นี่แหย่จุดลมคือเก่า ดันเข้าไป นี่ นี่ เป็นได เป็นได จัดระเบียบเรียบร้อยให้ดีนะครับ ผมบอกแล้วนะครับ เบิ่งช่องบ่าวยุงนี่เฮ็ดเป็นแน่นอนนะครับ แบ่งปันความรู้นะครับ เรื่องทำยางมีที่นี่ที่เดียวเด้อ โอเค คักๆ